คนที่ให้ความ
ปีนหัวเราเลยนะปีนหัวเรา เริ่มเป็นเริ่มมันจะเป็นบ้าแล้ว บอ
นี่ จะรีบให้
แซ่ก่อนเนี่ย แซ่ก่อนเนี่ยมันบ่เย็น
เอาเอาออกมาอย่าง
กูลืม
แล้วก็แข็งใหม่ใส่ใส่ใหม่ให้
มันเย็นเรียนะมันก็เย็นอยู่นี่
เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
อยากไปในร้านมากแต่ว่าให้ลูกค้าเต้น ลูกค้ากำลังอ้วนรั่วกับน้องโฮสอยู่
ให้ความเป็นส่วนตัวกับลูกค้าเออ
ลูกค้ากำลังอ้วนรั่วอยู่
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา
คนเดิมบอก
ไม่มีเธอไม่ ยูวีมันไม่ดีต่อตาแต่ที่ยูมองมาก็คงจะดีต่อใจ
เราก็จะมีทางเราจะมีทางหนีไฟด้วยนะครับข้างๆตรงนี้ก็มีทางหนีไฟด้วย
หน้าร้อนเขาต้องยกให้เธอแต่น่ารักกว่าใครก็คงต้องยกให้เธอ
อ่า
หน้าร้อนเขามองหาแต่แอบแต่น่ารักแบบแกก็คงไม่มีที่ไหน
มันมีทางหนีไฟอันนี้อันนี้สามารถหนีไฟได้
This time
นี่หนีฟงหนีไฟได้พี่น้องทางหนีไฟอันนี้เป็นทาง
it's alright
เดินสามารถหนีไฟออกจากหลังร้านมาตรงนี้ได้ ตรงมานี้ได้พี่น้อง คนละคนแหวนแหวนคนนั้น บอแหวนคนนั้นแหวนคนนี้นั่น แม่นหรอ
ไม่
ไม่ใช่
ที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่
อันนั้นคนคุณพ่อดิ อันนั้นคุณพ่อดิ
เธอเข้า
บอแมนมึงหลงคนละจ้า
ฉันมี
หลงคักคักบอแมน การันตี
ถ้าหากมีเวทมนต์
เมืองรถ สีแดง
จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
ตะกี้กูตะกี้กูอันลองเพลงกับเสืออยู่สบายสบายอยู่ อ่า
เห็นไหม เขามาสมัครการใช่ไหม
มีอะไรไหม
เขามารอบแล้ว
เขา กับพวกเขาถอ
พาคุ้มครอง
พาคุ้มครอง
ยูวีมันไม่ดีต่อตาแต่ที่ยูมองมาก็คงจะดีต่อใจ หน้าร้อนเขาต้องยกให้เธอแต่น่ารักกว่าใครก็คงต้องยกให้เธอหน้าร้อนเขามองหาแต่แอบแต่น่ารักแบบแกก็คงไม่มีที่ไหน This time
บอกมันได้อยู่ก็จะดีอยู่ ตอนหลังเที่ยงคืนยังควันลง แฟนจ้าไม่ต้องเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงแล้วจะสบาย
it's alright
อยากเป็นไวน์ให้เธอดื่มมานะ
คนที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์
ปาร์ตกินไปแล้วขวด
จะเสกให้เวลา
กินไปแล้วครึ่งขวดนั่นนี่
เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกั
ขึ้นฟอร์ไหมนี่ ขึ้นฟอร์มันบอ
น
ได้มั้ง หรือว่าดนตรีขึ้นไม่รู้เพราะว่านักดนตรีกำลัง
ให้มันห้าทุ่มแล้วขึ้นฟอร์ฟอร์สามมันไอ้ฟอร์สองบ่ ฟอร์สามสามมันห้าทุ่ม เครื่องทางแล้ว
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่ ยูวีมันไม่ดีต่อตา แต่ที่ยูมองมาก็คงจะดีต่อใจ หน้าร้อนคงต้องยกให้เธอแต่น่ารักกว่าใครก็คงต้องยกให้เธอ หน้าร้อนเขามองหาแต่แต่แต่น่ารักแบบแกก็คงไม่มีที่ไหน This time
แฟนจ้าไม่ต้องเป็นห่วง ถ้ารักพุ่มพวงแล้วจะสบาย
it's alright
มันสีง่ายนั่นแล้วนะ
พูดสิมาเถียงกันยังแล้วเก้าอี้อยู่นี่
คนที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบ
บักกีฬาบ่ต่อไง ไปเด็ดมาจะมานาแลนระดำเบิด
โลกใบใหม่
หนาวแดดแล้ว
เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจถ้าหากมีเวทมนต์
บอสอย่าดีบ
จะเสกให้เวลา
ปวดหัวระวังด้วย
เอาแก้วไปนั่น
เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
บอยมาอยู่ ไปรีวิวก่อน ไปรีวิวจะหน่อยก่อน จะพาไปรีวิวก่อนพี่น้อง เอาน้องไปแล้วเหรอ
โลกของฉันไม่มีวันมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่ ยู วีมันไม่ดีต่อตาแต่ที่ยูมองมาก็คงจะดีต่อใจ
อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ
หน้าร้อนคงต้องยกให้เธอแต่น่ารักกว่าใครก็คงต้อง
Sorry
นะคะขออนุญาต
ยกให้เธอ หน้าร้อนเขามองหาแต่แต่แต่น่ารักแบบแกก็คงไม่มีที่ไหน This time
นะคะ แต่ละตัวต้องมีน้องๆดูแลต้องอย่างน้อยหนึ่งคน อย่างน้อยหนึ่งคนนะคะค่ำคืนนี้นะ
it's alright
อ๋อใช่แล้วค่ะ ฟินคลับของเราเปิดประตูแต่สองทุ่มตรงนะคะและน้องๆจะขึ้นฟลอร์แบบนี้ด้วยกันทั้งหมดหกรอบ
ให้เขาขึ้นไปเลย อันนี้แม่บ้านของเรานะครับดูแลความสะอาดห้องน้ำและสวยแม่
คนที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉัน
ดูแลความสะอาดของน้ำด้วยแม่ แม่เราดูแลชายหญิงเลยนี่
พบโลกใบใหม่
ใช่เลยครับ
เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจถ้าหากมีเวทมนต์
ลูกค้าว่าของน้ำเราไปนี้ก็พี่น้องแกเป็นจากอาย
จะเสกให้เวลา
พอร้านเรามีเริ่มมีลูกค้าแบบ
เดินไป ช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกั
ลูกค้าให้ลูกค้าเขาก็จะมีแบบทั้งระดับ
น
เริ่มต้น จากกลางจากสูงจากไปทั่วไปที่ โอ้ ใช่ไหมเนี่ย
ฉันไม่มีวันมันช่างดูเงียบเหงา
บอสมันไปเยอะลูกค้าหลายบ่เลยหรือว่าหนามาเอิญลูกเอิญคนเขาละ
ไม่มีเธอ
หน้ามาให้คนเข้าบอก
ยูวีมันไม่ดีต่อตาแต่ที่ยูมองมาก็คงจะดีต่อใจ
เพราะร้านร้านครับ
หน้าร้อนคงต้องยกให้เธอแต่น่ารักกว่าใครก็คงต้องยกให้เธอ
เสียจากดื่มจากคนนี้พะนะ
หน้าร้อนเขามองหาแต่แต่แต่น่ารักแบบแกก็คงไม่มีที่ไหน
คนนี้บริเสียคนนี้ฟรีดื่ม
This time
เรียนฟรีเรียนฟรีดื่มจ้า
it's alright
บ๊อบบี้ฟรีดื่ม สวัสดีบอสนะครับพนะสวัสดีลูกน้องอาร์ต น้องอาร์ตคอยเสียกมานุ่นมาเร็วๆอาร์ตคอยเสียกมาพินขาไปแล้วลูก
ที่ให้ความรั เธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ
ขึ้นโยกดูแทบไปก็ได้ อนาคตไปสักครั้ง
ถ้าหากมีเวทมนต์
มีเงินเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
จะเสกให้เวลา
ไปเที่ยวได้ไหมคะ มีทอนนะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีทอนนะ
เดินไป ช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกั
ถ้ามาเที่ยวฟินคลับมีเงินเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีทอน
น
มีทอน มีทอนครับพี่น้อง
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา
โนบีกำลังสู้อยู่มาสุกำลัง
ไม่มีเธอไม่ ยูวีมันไม่ดีต่อตาแต่ที่ยูมองมาก็คงจะดีต่อใจ
อะไรนะ เขาสีมั่นช่วงตีหนึ่ง
หน้าร้อนคงต้องยกให้เธอแต่น่ารักกว่าใครก็คงต้องยกให้เธอ
เมื่อคืนเนี่ยคนหลายช่วงตีหนึ่ง
หน้าร้อนเขามองหาแต่แอบแต่น่ารักแบบแกก็คงไม่มีที่ไหน This time is alright
ตีหนึ่งโพลิสีลงก็เลยเดี๋ยวบายบาย ฮะ เมื่อคืนเพิ่งมาอยู่หรอ คุณพ่อลงเมื่อคืนนี่ เบิดอำเภอก็เลยแต่ลงสี่สองเครื่อง แดดดีแดดดีสุก้าแดดดีมา
คนที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้
สุก้าแดดดี
ไม่ทุก
ฉัน
แต่
แค่เด็ดดี
พบ
ไหมลูกค้าเขากำลังมาเนี่ยเขากำลังจะข้ามมาเยอะแยะเลยนี่
โลกใบใหม่ เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ
อีกสามรอบ
ถ้าหากมีเวทมนต์
อาหารแพงกว่าบอล
จะเสกให้เวลา
อาหารเริ่มต้นไม่ถึงร้อยดิ อาหารหลักอาหารหลักสิบ
เดินไป ช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
อาหารหลักสิบ อาหารหลักสิบหลัก นี่แหละว่าแพง ฮะ อร่อยด้วย
จะทำเป็นเหล็กคนไหนจะไปบอกเขาว่าทำทำเป็นโครงแบบถาวรเลยนะ
โลกของฉัน
ฉันอยากได้เป็น
ในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา
นี้แล้วเป็นตู้ไฟเลย
พิมพ์เข้าว่าฟินครับภาษา
ไม่มีเธอไม่
ภาษาอังกฤษแล้วให้
โอ้ยเดือดตัวสับ
ยูวีมันไม่ดีต่อตาแต่ที่ยูมองมาก็คงจะดีต่อใจ
ขึ้นไปไง สไตล์ครับเลย
หน้าร้อนคงต้องยกให้เธอแต่น่ารักกว่าใครก็คงต้องยกให้เธอ หน้าร้อนเขามอง หาแต่แอบแต่
Like your style bro.
น่ารักแบบ แกก็คงไม่มีที่ไหน
Thank you very much.
This time is alright
Are you so strong? Thank you very much. เออ ติดหมู่บ้านติดหมู่บ้านนึง
คนที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่
เหมือนป้ายโบราณเนาะ
เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ
เอารถคันนี้ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เขาซ่องในเครื่องสมองแล้วว่าในเขาซ่อง
ถ้าหากมีเวทมนต์ จะเสกให้เวลา
เจ๊ ก็ตีโคงอยู่
ด่วนแล้ว
เดินไป ช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
กว้างๆก็มีเดิน
พี่น้องโอเคเด้อเดี๋ยวข่อยได้ลงไหนก่อนพี่น้องเดี๋ยวข่อยมาไหนไหม
โลกของฉัน
คนมึงกับวันนี้
ในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวมาจอบ